สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ครู
อ่า สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ โอเคค่ะ ขอต้อนรับนะคะนักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อจากคราวที่แล้วค่ะ คราวที่แล้วนะคะเราเรียนกันอยู่ในเรื่องของคำเชื่อมใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะหยิบการบ้านขึ้นมาค่ะที่ให้ไว้คราวที่แล้ว ให้นักเรียนนะคะลองมาดูนะคะเฉลยกันค่ะว่านักเรียนนะคะทำการบ้านถูกกันหรือเปล่าเอ่ย อ่าหยิบการบ้านขึ้นมาค่ะจากสมุดคราวที่แล้วนะคะ ข้อหนึ่งนะคะนักเรียน แม่อ่าโจทย์บอกว่าอะไรคะ แม่ละแม่ย่อมรักลูกนะคะ จุดจุดจุดลูกเป็นแก้วตาของท่านนะคะอ่ะไปค่ะข้อนี้ตอบอะไรคะ ลองตอบให้คุณครูดาฟังหน่อยค่ะ หนูเลือกคำตอบว่าอะไรคะ เปิดไมค์ค่ะลูก
อย่างค่ะ
แม่รักลูก อย่างลูกเป็นแก้วตาของท่านใช่หรอ ไหนมีมีใครตอบแตกต่างจากเพื่อนไหมคะ
ราวกับ
อ่า ถูกต้องค่ะหนู ข้อนี้ต้องตอบว่าราวกับนะคะ แม่รักลูกนะคะ
ค่ะ
แม่ย่อมรักลูก ราวกับลูกเป็นแก้วตาของท่านนะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองค่ะ เขาเป็นทหารจุดๆๆฉันเป็นคุณครู ใช้ว่าอะไร
ส่วน
อะไรคะ
ส่วนค่ะ ส่วนค่ะ
ถูก ถูกต้องค่ะ
ส่วนค่ะ
ข้อที่สองตอบว่าส่วนนะคะ เขาเป็นทหารส่วนฉันเป็นคุณครู
เธอซักผ้าและจะถูกลงโทษ
ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ เธอต้องซักผ้า อะไรคะ ตอบว่าอะไร
มิฉะนั้นครับ
มิฉะนั้นค่ะ
อ่า มิฉะนั้นนะคะ จะถูกลงโทษ เย็นเลยอ่ะ อืม มิฉะนั้นนะคะ จะถูกลงโทษค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เธอจะกินข้าว จุดๆๆจะร้องเพลง
หรือครับ
อ่า เธอจะกินข้าวหรือนะคะ จะร้องเพลง ข้อที่สะ ข้อที่ห้าค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ จุดๆๆเธอ จุดๆๆเขาต้องถูกทำโทษแน่ๆ คืออะไรคะ
ทั้งเธอกับเขาค่ะทั้งเธอกับค่ะ
อะไรคะ เก่งมากค่ะทั้งจุดๆๆเธอกับเขานะคะ
ทั้งเธอกับเขาค่ะ
ต้องถูกทำโทษแน่ๆค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียน ห้าข้อนะคะ ที่คุณครูดานะคะ ได้นำมาให้นักเรียนได้ลองทำในสมุดนะคะ ถูกทุกคนไหมเอ่ย ถ้าใครถูกนะคะ
ถูกครับ
ให้นักเรียนเขียนคะแนนนะคะ
ถูกค่ะค่ะ
ไว้ข้างบนค่ะ ห้าคะแนนนะคะ และถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ลงคะแนนให้กับนักเรียนค่ะ ต่อมาค่ะ
เขียนคะแนนใช่ไหม
ต่อมานะคะ เรามากันต่อนะคะ ในแบบฝึกหัดค่ะ หน้าที่ สิบสาม นะคะ ในชุดกิจกรรมภาษาไทยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หัวข้อใหญ่นักเรียนเห็นไหมคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำเชื่อมในช่องว่างให้เหมาะสมค่ะ อ่า คุณครูดาให้เวลานักเรียนในการทำห้าข้อค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันค่ะ
ในไหนครับ
ในแบบฝึกหัดค่ะ หน้า สิบสาม ค่ะ ห้าข้อง่ายๆเลยค่ะ นักเรียนลองเลือกดูสิคะว่าจะต้องตอบอะไรเอ่ยอ๋ออ่า เสร็จกันหรือยังคะ ห้าข้อค่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ เรามาดูกันนะคะข้อที่หนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ
ข้อที่หนึ่งนะคะ พี่จุดๆๆนะคะ พี่จุดๆๆฉันชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ นักเรียนต้องตอบว่าอะไรคะ
พี่กับฉัน
อ่า พี่กับฉันนะคะ อ่า นักเรียนตอบได้เลยค่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ พี่กับฉันนะคะ ไปเที่ยว ชอบไปเที่ยวสวนสัตว์ ข้อที่สองค่ะ คุณพ่อชอบปลูกต้นไม้ จุดๆๆ คุณแม่ชอบรับประทานอาหาร ตอบอะไรคะ
ส่วนแต่ค่ะ
อ่า แต่นะคะ คุณแม่ คุณพ่อชอบปลูกต้นไม้ แต่คุณแม่ชอบรับประทานอาหาร ชอบทำอาหารนะคะ ข้อที่สามค่ะลูก หมาจุดๆๆแมวเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์มาแต่สมัยโบราณ ต้องใช้ว่าอะไรลูก
และครับ
หมาและแมวค่ะ
อ่าหมาและแมว ถูกต้องนะคะ ข้อที่สี่นะคะ พลอยกำลังเลือกว่าจะไปเที่ยวทะเล
หรือน้ำตก
อ่า หรือไปเที่ยวน้ำตก ถูกต้องค่ะ ข้อ หนึ่งจุดห้า นะคะ วันนี้การจราจรติดขัดมาก
เพราะฝนตกหนัก
เพราะ
อ่า
ตลอดทั้งวันครับ
ถูกต้องค่ะลูก เพราะฝนตกหนักตลอดทั้งวัน ถูกต้องค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูด้านล่างกันต่อค่ะ เขียนสวยๆนะคะ นักเรียนใช้ปากกากันแล้ว ต้องเขียนสวยๆนะลูก ลบลิควิดให้สะอาดนะคะ เรามาต่อกันข้างล่างนะคะลูก ให้นักเรียนระบุคำเชื่อมในประโยค จากนั้นวิเคราะห์หน้าที่และการแสดงความหมายของคำเชื่อมในประโยคนั้นค่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อแรกค่ะลูก ข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ นนท์กับนันนะคะ ช่วยกันทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้ ครูดานะคะ ขอเรียก พลันยูค่ะ คำเชื่อมของประโยคนี้นะคือนะคะ คืออะไร นนท์กับนันช่วยกันทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้ คำเชื่อมคืออะไรคะ กี้เพื่อนเราตอบมาแล้วนะคะ ดีๆตอบมาคำว่า กับถูกต้องค่ะ อ่า กับ คำเชื่อมนะคะ คือกับนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียนทำหน้าที่เชื่อมอะไรลูก เชื่อมอะไร เชื่อมอะไร
คำครับ
เก่งมากค่ะ ถูกต้องเลย เชื่อมคำนะคะ ก็คือคำว่านนกับอะไรคะ นนกับอะไรเอ่ย นนกับใคร
ค่ะ
นนกับอะไรนะคะ
นนท์กับ
นัน
นันครับ
ถูกต้องค่ะ นนกับนัน อ่า แสดงความหมายเป็นยังไงคะนักเรียน ประโยคนี้แสดงความหมายเป็นยังไง คอยตามกันหรือขัดแย้งกัน ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเป็นเหตุเป็นผลกันคะ
คอยตามกัน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
คอยตามกันนะคะ ข้อต่อมานะคะ ข้อ สองจุดสอง ข้อ สองจุดสอง นะคะ ฉันทำการบ้านและทบทวนบทเรียนด้วยตนเอง คำเชื่อมคืออะไรคะ
คำว่าและครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คำเชื่อมนะคะ คำเชื่อมนะคะคือ และนะคะ และต่อมาค่ะ ทำหน้าที่เชื่อมอะไรลูก
เชื่อมคำครับ
ดูดีๆนะคะ
ครับ
ดูดีๆ การบ้านทบทวนเป็นคำหรือกลุ่มคำลูก เป็นอะไรคะ
กลุ่มคำครับกลุ่มคำค่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นกลุ่มคำนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับนักเรียนที่ช่วยคุณครูตอบนะคะ อ่ะ คราวนี้เชื่อมกลุ่มคำนะคะ ก็คือ อันแรกนะคะก็คือ ทำการบ้าน การที่สองนะคะก็คือทบทวนบทเรียน เห็นไหมคะ เป็นกลุ่มคำค่ะ ยังไม่เป็นประโยคนะคะ ยังไม่มีความหมายชัดเจนนะคะ ในตัวของมันเองค่ะ แสดงคราวนี้แสดงความหมายยังไงลูก
คล้อยตามกันค่ะ
เก่งมากค่ะ คล้อยตามกันนะคะ อ่ะ รอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ รอเพื่อนสักครู่ค่ะ สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เสร็จนะคะ นักเรียนคะหน้าจอ Word ที่ครูดาขึ้นให้เต็มหน้าจอไหมคะ
เต็มครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะสำหรับคำตอบนะคะ
ค่ะ
จะได้ช่วยๆกันดูค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สองจุดสาม ค่ะนักเรียน ครูดาอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะคะ คุณลุงมีสุขภาพแข็งแรง เพราะออกกำลังกายทุกวัน คำเชื่อมในที่นี้คืออะไรคะลูก
เพราะค่ะ
ถูกต้องค่ะ คำเชื่อมนะคะคือ เพราะครูดารู้สึกได้ยินแต่เสียงห้องสองนะเนี่ย ห้องหนึ่งไม่ค่อยได้ยินเลย อ่า ทำหน้าที่เชื่อมอะไรคะ คำ กลุ่มคำหรือประโยค
คำค่ะ
ฮะ
ประโยคครับประโยค
อ่า กลุ่มคำ ถูกต้องค่ะ กลุ่มคำนะคะ อันแรกก็คือ อ่า มีสุขภาพนะคะ แข็งแรง ข้อที่สองนะคะ ก็คือออกนะคะ กำลังกาย ทุกวัน แสดงความหมายเป็นยังไงคะลูก
เหตุผลค่ะ
เป็น อ๋อ เป็นเหตุเป็นผลใช่ไหม อ่า เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ต่อมานะคะ ข้อ สองจุดสี่ ค่ะ ยศมีความบกพร่องทางร่างกาย แต่เขาสามารถทำงานเลี้ยงชีพได้ คำเชื่อมคืออะไรคะลูก
แต่ครับ
อ่า ถูกต้อง ได้ยินเสียงสั้นๆกับเพื่อนๆช่วยกันตอบเก่งมากเลยค่ะ ให้ความร่วมมือในการเรียนดีมากเลย คำเชื่อมนะคะ คือคำว่าแต่นะคะ อ่า เชื่อมอะไรลูก
คำ
คำ กลุ่มคำหรือประโยคคะ ดูดีๆ ดูดี
ประโยคค่ะ
ๆอ่า ถูกต้องค่ะ ประโยคเลย เห็นไหม แต่เชื่อมเป็นประโยคเลยนะคะ ในที่นี้อ่า ประโยคก็คือ ยศ มีความนะคะ บกพร่อง บกพร่อง ทางร่างกาย ข้อที่สอง อ่า เขาสามารถนะคะ ทำงานเลี้ยงชีพได้ อ่า ข้อที่สามนะคะ แสดงความหมายยังไงลูก
แตกต่างกันค่ะ
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ สองจุดห้า ข้อสุดท้าย อ่า ข้อ สองจุดห้า นะคะ เธอจะเข้าแข่งขันวิ่งร้อยเมตร หรือวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตร คำเชื่อมคืออะไรคะลูก
หรือครับ หรือค่ะ
ถูกต้องค่ะ คำเชื่อมคือคำว่าหรือนะคะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอเพื่อนก่อน ข้อสี่มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ ถ้าไม่มีครูดาไปต่อแล้วนะ อ่า นักเรียนทำหน้าที่เชื่อมอะไรคะลูก อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ เพื่อนไม่ทัน
ครูดาครับทำหน้าไหนครับ
หน้าสิบสี่ค่ะ พี่แฟรงค์เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
ครับ
อ่า เชิญค่ะเร็ว หน้าสิบสี่นะคะ เราไปข้อห้ากันก่อนแล้วกันนะคะ นักเรียนจะได้จบกันก่อนนะคะ ข้อห้านะคะ ทำหน้าที่เชื่อมอะไรลูก คำว่าหรืออะ
เชื่อมคำครับ
คำกลุ่มคำหรือประโยค
กลุ่มคำ
วิ่ง อ่า ถูกต้องวิ่งร้อยเมตรนะ อ่า ก็คือวิ่งนะคะ ร้อยเมตร ข้อที่สองก็คือวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ แสดงความหมายยังไงลูก
ให้อย่างใดอย่างหนึ่ง
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ถูกต้องค่ะ อ่าสำหรับนักเรียนที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะในหน้าสิบห้าค่ะ หน้าสิบห้านะคะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะแต่งประโยคที่เป็นเหตุเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะสองประโยคโดยใช้คำเชื่อมว่าเพราะค่ะ นักเรียนแต่งประโยคเองเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่าเพื่อนเพื่อนรักมิหมี่เพราะมิหมี่มีน้ำใจอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะยกตัวอย่างเช่นการ์ตูนมีรูปร่างสูงเพราะดื่มนมทุกวันอย่างเงี้ยอ่าแล้วแต่เลยค่ะนักเรียนแต่งประโยคได้เองเลยอ่าอย่าเอาอย่าใช้มือเปียกน้ำในการกดสวิตช์เพราะไฟจะดูดนะก็ได้ค่ะนักเรียนแต่งได้เลยค่ะสองข้อนะคะข้อ สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง ค่ะนักเรียนแต่งประโยคได้เลยค่ะแฟรงค์สอบได้ที่หนึ่งเพราะตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยก็ได้นะคะที่บอกเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะอ่าเขียนได้เลยค่ะเป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะคะการแต่งประโยคอ่าแต่งประโยคได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแล้วค่ะ
อ่าถ้าเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเสร็จแล้วนะคะเรามาดูกันต่อด้านล่างค่ะด้านล่างนะคะเขาให้นักเรียนนะคะสรุปความรู้เรื่องคำเชื่อมค่ะคราวนี้นักเรียนคะเรามาสรุปความรู้ไปด้วยกันเลยค่ะคำเชื่อมนะคะทำหน้าที่บอกแล้วว่าทำหน้าที่อะไรเชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคนะคะเข้าด้วยกันอ่าเขียนลงไปได้เลยค่ะคำเชื่อมนะคะทำหน้าที่เชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคนะคะเข้าด้วยกันค่ะ อ่า เขียนสวยๆนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเขาบอกว่าคำเชื่อมเนี่ยนะคะแสดงความหมายอะไรสี่ข้อก็บอกแล้วนะคะอ่ะอันแรกนะคะบรรทัดนักเรียนเห็นไหมคะเขาให้มาสองบรรทัดนักเรียนเขียนเลยบรรทัดแรกแสดงความหมาย อ่ะนักเรียนเขียนแบ่งเป็นสองบรรทัดนะลูกแสดงความหมาย คอยตามกัน อีกอันก็คือแสดงความหมาย อ่า แตก <laughs> ต่างกัน กูดาขอขึ้นหน้าใหม่ให้นะคะอ๋อไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวกูดาลบข้อห้าให้ อีกอันนึงก็แสดงความ แสดง ความหมาย เป็นเหตุ เป็นผลกัน และข้อสุดท้ายนะคะก็คือแสดง ความหมาย ให้เลือกอย่างใดอย่าง หนึ่ง โอเคค่ะ อ่าค่อยๆเขียนนะคะเขียนสวยๆนะลูกใช้ปากกาแล้ว อ่าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆไปหยิบสมุดจดการบ้านมาค่ะ หยิบสมุดจดการบ้านขึ้นมาค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เราเจอกันไหมเอ่ยพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้เราเจอกันคาบแรกเลย การบ้านวันนี้นักเรียนนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบหก ค่ะ ครูดาให้นักเรียนอ่านพาทีบทที่หนึ่งหรือยังเอ่ย ให้ยังคะ โอเค อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวให้เลยนะคะ แบบฝึกหัด ภาษาไทยนะคะ หน้า สิบหก นะคะ พาทีบทที่หนึ่งค่ะ เรียบร้อยนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าทำงานการบ้านอะไรเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องถ่ายรูปส่งให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนทุกคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ลงคะแนน วันนี้อย่าลืมนะคะ ลงคะแนน นะคะ แจ้งคะแนนมาด้วย ครูดาจะได้ลงคะแนนให้นักเรียนทุกคนค่ะ อ่า เขียนวันที่ เอ่อ เขียนจดการบ้านเสร็จแล้วตีเส้นใต้ให้เรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือจบลงไปแล้วค่ะ เรื่องของคำเชื่อมค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้มีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนได้ทำในชุดกิจกรรมภาษาไทย อย่าลืมทำกันนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งกลับให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยค่ะ เพื่อที่คุณครูนะคะ จะได้เช็คคะแนนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ส วัสดีค่ะ